เสียครับ <laughs> เงินหัวเข้าเอา
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้
นี่จะเงินเอา
เจ้าตัวนี้มันเยินนะครับเพื่อนๆแต่คาร์ดมันหมดแล้วนะครับนี่ผมถ่ายทำใหม่เมื่อสักครู่ผมถ่ายทำไม่ดี ก็จะมาเอาออกนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเอาออกดูผมจะใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้แล้วก็ดูว่ามันเข้าได้ไหมเนี่ยเออมันได้นะเพื่อนๆหัวน็อตมันไม่เยิน ไม่เยินเยอะนะครับ ก็ถือว่าน่าจะได้อยู่นะเพื่อนๆเดี๋ยวลองมาดูนะครับผม ผมลองตีดูนะ วันนี้เครื่องก็เยอะนะเพื่อนๆดูครับดูนี่สามตัวนะครับ นี่สามตัวเดี๋ยวเราจะทำเจ้าตัวนี้ก่อนครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันด่วนต้องไอ้เจ้าตัวนี้สองตัวนี้มัน ล้างคาร์บูเรเตอร์แค่นั้นเองนะก็ทิ้งคาร์บูเรเตอร์เป็นลูกนะ
นั่นนี่นะก็จะล่างคาบิว
เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับเดี๋ยวผม off ตัวนี้ก่อน เอามาต่อคลิปเพื่อนๆอันนี้คือเข้าของผมนะครับถ้าออกออกอย่างนี้นะเพื่อนนะ เออเข้าอย่างนี้เนาะถ้าออกออกอย่างนี้เออออกอย่างนี้ผมจะตีแล้วนะเพื่อน นะออกได้แล้วครับ รู้สึกมืออยู่นะออกเปล่า ถ้าไม่ออกก็หาวิธีหนึ่ง ออกไหมเพื่อนๆไม่ออกครับไม่ออก เดี๋ยวผมไม่สะดวกนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะย้ายอะไรผมจะ กลัวไปตีไปตี กลัวคอนไปตีหน้าเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมออกมาก่อนเดี๋ยวผมจะ ไม่ให้เพื่อนอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าอันตรายมาก เพื่อนๆหนีหนีออกไปก่อนครับ
นี่เซล
ได้อย่างที ออกไปแล้วนะเพื่อนๆ เพราะว่าต้องทำคนเดียวนะครับอ่า ออกอย่างนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวก็ ออกอย่างนี้ได้ตัวนี้มันใช้ไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆเบอร์สิบตัวนี้นะ นี้นะ ทิ้งไปครับเดี๋ยวไปหาเบอร์สิบใหม่มาทดแทนนะครับเพราะว่าหัวมันเยินแล้ว ทีนี้เราก็เอาตัวเหล็กพ่นเข้าไปนะเพื่อน กดไปตรงนี้นะเพื่อน ข้างๆแอบนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะให้เขา โซเน็กเขาซึมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเคาะออกนะเพื่อนนะ ผมจะเคาะแล้วนะครับ ที่บ้านผมมันแคบมากเลยครับเพื่อน ตีตรงนี้นะครับอย่าไปตีตรงนี้ไม่ได้ครับตีตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ อยากดูครับ นี่ได้แล้วเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ออกแล้วนะเพื่อนๆทีนี้ก็เดี๋ยวใช้ลมเป่านะครับ เป่าไอ้พวกเอาเศษนี้ออกหมดเลยนะฮะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะเป่าให้ดูเดี๋ยวให้เพื่อน ให้เพื่อน ออกไปก่อน เพราะว่าฝุ่นมันเยอะครับ เอาเรียบร้อยเรียบร้อยทีนี้ก็ จะเอาแผ่นคาร์ดใส่ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมเช็คดูแผ่นคาร์ดเออตัวนี้ของใหม่นะเพื่อนๆมันโอ้ใหม่นะของใหม่แต่ใช้มาแล้วแต่มันเหลือเยอะอยู่นะเพื่อนๆนี่ เออของใหม่ของ
เนี่ยแก้เอาจากเครื่อง
อ๋อ
ของมิซูพาวเวอร์ไหม
อ๋อ
เนี่ยแก้ง่ายของมิซูนะ
อืมได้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 
แต่ว่าลืมเอาน็อตมาถึงว่า
น็อตเดี๋ยวผม หาน็อตก่อนนะครับเพื่อนๆมันน่าจะคล้ายๆกันนะ
เป็นแหวน
น็อตตัวนี้เนี่ย ผมเคยไปซื้อเดี่ยวๆนะราคานะครับตัวนี้ห้าสิบบาทนะครับเพื่อนเพื่อนดูครับ นี่ นี่ตัวนิดเดียวนะถ้าสิบบาทนะผมรับได้ ห้าสิบบาทผมเคยซื้อนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาน็อตที่มือสองของเราโมดิฟายเอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ไม่รู้ว่าความยาวเท่าไหร่นะ
นี่ได้อยู่ป่ะไม่ได้ไหม
เดี๋ยวผมไปหาก่อนเพื่อนๆ
เดี๋ยวแล้วนะเออได้อยู่อ่ะปีนี้
ไม่เอาหรอก หนวกหูเพื่อน เอาเดี๋ยวเราก็คงจะ เอาไงดีอะเพื่อน ผมก็หาน็อตไม่ได้เด เออเดี๋ยวผมปิดนี่ก่อนเดี๋ยวจะใช้เวลานาน อ้าวมาต่อคลิปกันเลยครับเพื่อนๆนี่ดีนะครับที่ผมซื้อ ซื้อ Lazada มาแล้วนะครับเนี่ยเราสต็อกไว้นะครับ แต่ก็ Lazada มันไม่แพงนะเพื่อนๆมันก็ไม่ราคาไม่เท่าไหร่หรอกครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณจำได้อะ ประมาณยี่สิบบาทหรือสามสิบบาทตัวเท่านี้เพื่อนๆดูครับดู <laughs> ตัวเท่านี้ครับเนี่ย อย่างว่านะเพื่อนเราผลิตเองไม่เป็นนะครับ ก็ต้อง ก็ต้องซื้อเขาแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยพวกเสียของเขาเนี่ยครับเนี่ยครับดูดูดู ดูสั่งซื้อ Lazada มาเนี่ยครับดูเขาจะยาวนะครับนี่เขาจะยาว น็อตเบอร์เขาจะยาวถ้าจะยาวพวกเราก็ต้องมาลองอันนี้สองตัวนะครับนี่แหวนสองตัว เอาใส่เข้าไปแหวนสองตัว น่าจะสั้นๆแบบนี้นะเพื่อนมันตัดไปได้นะเพราะมันไม่มีตัวเมียนะครับ อันนี้นะครับนี่มันไม่มีตัวเมียถ้ามีตัวเมียเนี่ยตัดได้นะ ผมไม่รู้มันเข้าได้หรือเปล่านะเพื่อนๆดูดูมันยาวเกินอ่ะ เออได้อยู่ครับโชคดี มันต้องแหวนสองตัวนะเพื่อนๆนะครับแหวนของเขาติดเครื่องมาแล้วก็อันนี้ก็ อันนี้ก็อย่าไปใช้นะครับดูหัวมันหัวมันเยินหมดแล้วครับอย่าไปใช้นะครับ เลิกใช้นะฮะ เราก็จะเอาเข้าแล้วนะเพื่อนๆ ค้อนเบอร์เล็กเนี่ยนะครับ เจ้าเบอร์ใหญ่นี่ไม่ไหวครับตีไม่ได้ เอาผ่านครับผ่าน ใช้ได้ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับเพื่อนๆ เอาวันนี้เรา งานเราเยอะ <laughs> นี่ เหลืออีกสองเครื่องอ่ะ ผมจริง ก็ถ้าเครื่องมือครบ ถ้าน็อตดีก็ใช้เวลามาเยอะนะครับเปลี่ยนคาร์ดเนี่ยก็ใช้เวลา เจ็ดนาทีไม่ถึงสิบนาทีคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ